สวัสดีครับหัวข้อนี้จะเป็นการฝึกการบันทึกกรณีบันทึกป้ายนะครับเราจะเริ่มสู่การบันทึกป้ายนะครับ เราเริ่มต้นเข้าไปที่ทะเบียนทรัพย์สินนะครับข้อมูลทรัพย์สินนะครับเสร็จแล้วก็ค้นหาเหมือนเดิมนะครับ กดค้นหานะครับเมื่อเจอชื่อแล้วนะครับหรือถ้าไม่มีชื่อนะครับเราต้องเพิ่มนะครับต้องเพิ่มชื่อเข้าไปแต่ตอนนี้กรณีนี้มีชื่อแล้วนะครับเราไม่ต้องเพิ่มนะครับเราไปเลือกเมนูแก้ไขอยู่ด้านหลังได้เลยนะครับถ้า กรณีมีชื่ออยู่แล้วนะครับเราเลือกเมนูแก้ไขได้เลยนะครับเราคลิกแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าจะเห็นเมนูอยู่ข้างล่างนะครับคำว่าเพิ่มป้ายนะครับเพิ่มป้ายอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับท่านก็เพิ่มป้าย คลิกเพิ่มป้ายนะครับ จุดสังเกตนะครับ สิ่งที่โปรแกรมบังคับนะครับก็คือ เลือกตัวที่ตำบลก่อนนะครับตามที่โปรแกรมบังคับเลยนะครับตำบลหมายถึงว่าตำบลที่ตั้งป้ายนะครับ ป้ายประเภททั่วไปนะครับเราเลือกป้ายทั่วไปนะครับ ประเภทป้ายนะครับประเภทป้ายนี้ท่านต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับว่าเป็น1กไก่1ขอไข่หรือ2กไก่2ขอไข่3กไก่3ขอไข่นะครับผมสมมติว่าประเภทนี้เป็นประเภทที่2กไก่2ขอไข่นะครับคือภาษาไทยล้วนแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ขนาดป้ายนะครับ ท่านก็ใส่ขนาดป้ายเข้าไป นะครับก็คือกว้างคูณยาวเป็นเซนติเมตรนะครับ จำนวนด้านนะครับที่ติดตั้งว่ามีกี่ด้านนะครับสมมติว่ามี1ด้านนะครับเราเลือก1ด้าน นะครับแล้วก็ข้อความในป้ายอย่าลืมนะครับว่าเป็น สมมติว่าเป็นหจก นะครับหจก นะครับ เสร็จแล้วนะครับงวดของการติดตั้งป้ายนะครับท่านก็ดูงวดว่าติดตั้งในงวดที่เท่าไหร่นะครับป้ายจะแบ่งด้วยกัน4งวดนะครับท่านดูงวดในการติดตั้งด้วยถ้าใครต้องการบันทึกในการเก็บภาษีตลอดปีนะครับต้องเลือกงวดที่1เราก็เลือกงวดที่1ครับ กดบันทึกก่อนนะครับเมื่อเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะได้ข้อมูลป้ายเรียบร้อยแล้วสำหรับอันนี้คือกรณีการบันทึกป้ายนะครับก็การบันทึกป้ายนั้นอาจจะไม่ยากนะครับก็ท่านก็ทำตามในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ